สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับทาง TikTok เลื่อนไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แอดมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของสามถ้วยหรือว่า Three of Cups เข้ามาเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังจะเดินจากคนที่เขารักไปจนลืมว่าความรู้สึกที่เขาเคยให้กับกันเนี่ย เปรียบเสมือนกับญาติ เป็นเหมือนกับความรู้สึกที่เป็นครอบครัว เห็นไหมครับ ถ้วยสามใบที่วางอยู่ตรงหน้าเขาอะ ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ย เวลาเขาจากคุณไป เวลาเขาทิ้งคุณไปเนี่ย เขาเหมือนกับคนที่มองไม่เห็นความรัก มองไม่เห็นสิ่งดีของคุณเลย แต่กลับมองถึงปัญหานะครับ ที่คุณทำ มองถึงปัญหาหมายความว่ามองคุณเป็นตัวปัญหา มองคุณไม่ดีนะครับ มองคุณในสิ่งที่เหมือนกับคุณไปทำอะไรที่มันเหมือนกับไม่ดีกับเขา ทำให้เขาเหมือนกับไปจากคุณหรือทำไม่ดีกับคุณนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่สามถ้วยเป็นที่หมายความว่าความรักของเขาเนี่ย เหมือนกับเขาหลงลืมความรู้สึกดีๆเพียงเพราะกำลังจะดีที่ไป กำลังจะไปอยู่ที่ของเขา กำลังเดินจากไป ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านในช่วงนี้ คนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยหรือมีปัญหากันนะครับ เขามักจะคิดถึงว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นตัวปัญหา อาจจะคิดว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่เคยมีถ้วยสามใบหมายความว่าทั้งที่เขาเคยมองคุณว่าเขารัก เคยเป็นทุกอย่าง เคยบอกว่ารักกัน เคยบอกว่าคุณดี เคยบอกว่าเหมือนกับเรามีสิ่งดีให้แก่กันนะ แต่พอเขามีคนคนหนึ่งมาเห็นไหมครับ มีไพ่สามถ้วย มีคนนึงรอเขาอยู่ มีคนนึงเรียกเขาอยู่ ทำให้เขาหลงลืมและคิดจะเหมือนกับ มองมาที่เราแต่ไม่กลับมา เขาก็รู้คุณยังอยู่ เขาก็รู้คุณยังรัก เขาก็รู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีไพ่สองไม้เท้าเข้ามาใบที่สอง จะเห็นภาพของคนหนึ่งที่ดูแลใส่ใจกันมาครับ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ย คุณกับคนที่คุณรักเหมือนกับคนที่เคยแคร์กันเคยใส่ใจกันมากกว่านี้ คุณเคยเหมือนกับดูแลเขาเห็นไหมครับ เคยแบบทำทุกอย่างให้เขา เคยซื้อของ เคยใส่ใจนะครับ เคยเลือกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา เวลาเขามีปัญหาเนี่ย เหมือนคุณทำให้เขารู้สึกว่าตัวตนของเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่อยู่ข้างคุณและมีคุณดูแล ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ที่จากไปหรือเลิกไปเนี่ย เขาก็รู้ที่ผ่านมาคุณดูแลเขามาตลอด คุณช่วยเหลือเขามาตลอด คุณให้ความรัก ความจริงใจครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาไพ่สองใบนี้หมายความว่ากับความจริงใจไม่มีค่าเพียงพออะที่เขาทำร้ายคุณแบบนี้ ที่เขาทำกับเราเหมือนกับมันเหมือนกับไม่มีความจริงใจไม่มีคุณค่าอะไรเลยอะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเคยรู้สึกไหมว่าที่เราเคยดูแลเคยใส่ใจเคยรักกันเนี่ย เขาเคยเห็นมันบ้างหรือเปล่า พอเขาเจอทางเลือก พอเขาเจอทางไป หรือพอเขาเจอเหมือนกับตัวเขาอยู่ได้แล้วเนี่ย เขาก็ไม่ต้องการการดูแลจากคุณ เขาก็ไม่รู้แล้วว่าไม่ต้องการความรักจากคุณแล้วอะ ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ช่วงของเดือนกรกฎาคม อี พี หลังตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย เหมือนกับใครสักคนหนึ่งหลงลืมความรัก มองคุณเป็นตัวปัญหาไม่ต้องการการดูแลไม่ต้องการคุณแล้วเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขาไปแล้วเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกับคนที่เดินจากไปแล้วเหมือนกับไม่ต้องการไม่เห็นความรักไม่เห็นคุณค่าหลงลืมกันไปเลยนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Queen of Cup นะครับกี่ครั้งแล้วที่คุณรักกี่ครั้งที่คุณให้อภัย ฉะนั้น Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยใบนี้เป็นไพ่ใบที่สามหมายความว่าชาวราศีหลายท่านเนี่ยเป็นคนที่เวลารักใครก็มักจะเป็นคนที่ให้ใจไปแล้วครั้งหนึ่งให้ใจให้ความรู้สึกเคยเชื่อใจเขาเคยให้โอกาสเขาเคยไว้ใจเขาเคยรักเขา เห็นไหมครับ Queen of Cup หลายๆคนคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเฮ้ยรอฉันหน่อยนะฉันตามไม่ค่อยทันฉันยังรักเธออยู่นะฉันยังเคยทุ่มเทอยู่นะเห็นหัวใจฉันบ้างหรือเปล่าเห็นความรู้สึกของเราบ้างหรือเปล่าแต่ Queen of Cup เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้หัวใจของเขาไปคุณให้ความรักของเขาไปแล้วเหมือนกับคุณรู้ความจริงว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ สามถ้วยสองไม้เท้าอะ คุณให้คนรักคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับหลอกลวงคุณคุณให้คนรักคนหนึ่งที่เหมือนกับเดินจากคุณไปวันใดวันหนึ่งอยู่แล้วอะคนที่เขาไม่รักคุณจริงๆคนที่คุณให้โอกาสเขาตั้งกี่ครั้งหรือคุณเอาหัวใจไปฝากไว้กับเขาแต่เขากลับเดินจากมันไปแต่เขากลับทิ้งหัวใจเราไปแต่เขากลับทำลายหัวใจเราไปอะ เช่นสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณเชื่อใจเนี่ยเป็นกับเรารักแล้วครั้งหนึ่งให้โอกาสตั้งกี่ครั้งแล้วแต่สุดท้ายความรักความไว้ใจ กลับกลายเป็นว่าร้ายที่สุดกลับกลายเป็นว่า สามดาบ กลับกลายเป็นว่ามันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีนี่เหรอคนที่เรียกว่ารักกันนี่เหรอคนที่เรียกว่าฉันดีอ่ะ ฉัน Three of Swords หรือไพ่สามดาบหมายความว่าการผิดสัญญาการทำร้ายจิตใจ นะครับการที่เหมือนกับหลงลืมความรักความรู้สึกโดยการที่คนที่เคยรักกันในวันนั้นเป็นไพ่สามถ้วย นะครับกลับกลายเป็นสามดาบกลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับทำร้ายจิตใจกลับกลายเป็นคนที่ฆ่าฉันในวันนี้ เช่นสามดาบหมายความว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะปกป้องอยากจะรักเขากอดเขาแต่เขายังทำร้ายเราไม่เลิกแต่เขากลับแทงข้างหลังเราแต่เขากลับหักหลังเราอ่ะ ซึ่งหลายๆคนผมทำนายว่าอยู่ในความรักที่เหมือนกับเขาทำลายสัญญาทำลายคำพูดทำลายความรู้สึกของคุณทำลายจิตใจคุณตั้งกี่ครั้งแล้วหลายคนอาจจะถึงขั้นรักสามเศร้าหรือเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์จน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขายังทำร้ายจิตใจเขายังทำร้ายให้คุณเจ็บไม่เลิกจนคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องปกป้องตัวเองนะต้องรักตัวเองแล้ว เพราะเขาเหมือนกับคนทำร้ายเรากี่ครั้งเราห่วงใยเขาเห็นไหมครับคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่คุณเคยกอดเขาเคยห่วงใยเขาเคยรักษาเขา นะครับหลงลืมไปแล้วล่ะว่าเราเคยดีเคยรักกันเขาทำร้ายเราได้แต่เราห้ามทำร้ายเขากลับแต่เราห้ามเดินจากไปแต่เราต้องรักและรอเขาอยู่แบบนี้ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีนั่นเอง ซึ่งหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับคนรักของคุณช่วงนี้ บอกว่าคุณไม่ดีครับบอกว่าคุณเหมือนกับไม่เคยมีสิ่งดีให้กับเขาเลย นะครับทั้งที่เราเคยผ่านอะไรกันมาเคยรักเคยดูแลเคยใส่ใจกันเพียงเพราะเขาไปฟังคนอื่นเพียงเพราะเขามีคนอื่นเพียงเพราะเขาหลงลืมคำสัญญาเพียงเพราะเขาอาจจะเหมือนกับตัดสินใจจะจบทำร้ายจิตใจคุณอยากจะเลิกคุณไป นะครับทำลายความรู้สึกทำลายหัวใจเราไปแล้ววะ ก็เลยทำให้สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาคือหมายความว่าเจ็ดเหรียญครับ Seven of Pentacles มันเหมือนกับเราไม่อยากจะวิ่งเข้าไปแล้วถ้าเกิดเขายังอยู่แบบนี้ คุณก็เหมือนกับยังคงคิดถึงสิ่งดีที่ผ่านมาคุณก็ยังคงรู้สึกถึงสิ่งดีที่มีคุณค่าต่อกันคุณยังคงรู้สึกเหมือนกับจะกลับไปรักกลับไปคืนดีกลับไปรักษาแต่เห็นไหมครับคุณเดินไปกี่ครั้งคุณวิ่งเข้าไปหาเขากี่ครั้งอะ บ้านมันพังทุกทีเลยอะมันเป็นไปยากนะถ้าเกิดจะเป็นครอบครัวกันน่ะเพราะทุกครั้งที่พยายามเป็นครอบครัวใครสักคนหนึ่งรักใครสักคนหนึ่งหรือพยายามตามใครสักคนหนึ่งอะตามไปเท่าไหร่สุดท้ายโดนผลักออกมาตามไปเท่าไหร่สุดท้ายแก้วที่มันร้าวอะไม่นานก็คงจะแตก และเจ็ดเหรียญใบนี้เห็นภาพของบ้านหลังหนึ่งที่มันพังเห็นไหมครับสถาปัตยกรรมที่มันพังทลายไปอะทั้งที่คุณพยายามจะวิ่งเข้าไปหาความรักวิ่งไปหาสิ่งที่มันพังไปซ่อมความสัมพันธ์รักษาความรู้สึกดีๆพยายามทำดีแต่สุดท้ายทำดีแทบตาย แต่สุดท้ายเจ็บปวดแต่สุดท้ายเสียใจแต่สุดท้ายความรักความไว้ใจการดูแลการใส่ใจที่ทำดีใครสักคนหนึ่งไปอ่ะกลับไม่มีค่ามากพอครับ ฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ห้าใบนี้หมายความว่า เรียกว่าอะไรอ่ะกับความจริงใจกับความดีกับความรักที่ให้ใครสักคนหนึ่งไปมันเหมือนกับรักก็รักหมดทั้งตัว Queen of Cup ให้ทั้งใจให้ความจริงใจ นะครับกับชีวิตหนึ่งคนด้วยนะดูแลเขาช่วยเหลือเขาทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างแต่สุดท้ายไม่เหลืออะไรแต่สุดท้ายสองลบหนึ่งเรากลายเป็นคนต้องเจ็บปวดเรากลายต้องเป็นคนเป็นเป็นตัวปัญหาเราต้องกลายเป็นตัวที่ไม่ต้องเหลืออะไรต้องพังไปเลยอะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับรักใครสักคนแต่เขากลับมองว่าเราไม่มีคุณค่าในเมื่อเขาได้หัวใจเราไปแล้วในเมื่อเขาได้ร่างกายเราไปแล้วในเพื่อเขาได้ทุกอย่างจากเราไปแล้วเขาก็เลยไม่ต้องการเราอีก ฉะนั้นไพ่ใบต่อมา Queen of Pentacles หรือราชีถือเหรียญครับ ไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ใบที่หกเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปหรือสิ่งที่คุณทำดีกับเขาไปเนี่ยคุณไม่ต้องให้เขาแล้วนะ Queen of Pentacles หมายความว่ากลับมาเถอะถ้าเกิดเคยวิ่งตามใครสักคนหนึ่งแล้วไม่มีคุณค่าเคยพยายามให้โอกาสใครรักใครหรือดูแลใครสักคนหนึ่ง สองไม้เท้า แล้วมันไม่มีค่ามากพอ ความรักของคุณนะครับเอากลับมาคืนมาเถอะจะไม่ให้มันเหมือนกับต่อให้เขาทำร้ายคุณแค่ไหนต่อให้เขามองคุณไม่ดียังไง Queen of Pentacles กับไพ่เจ็ดเหรียญขอเพียงให้คุณขอหัวใจของเราคืนมาเอาหัวใจคืนมาเอาความรักของเราคืนมาเอาทุกอย่างที่เราเคยให้เขาไปเนี่ยกลับคืนมา ฉะนั้น Queen of Pentacles กับไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้หมายความว่าขอคืนน่ะเพื่อมาเริ่มต้นกับตัวเองขอคืนเอามาเริ่มใหม่กับใครสักคนที่ที่ไม่นอกใจใครสักคนที่ไม่ใจร้ายกับใครสักคนที่รักกันจริงไม่ใช่ทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ กี่ครั้งแล้วที่บอกว่าจะไม่ทำร้ายกันกี่ครั้งแล้วที่จะไม่เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องกี่ครั้งแล้วที่บอกว่าจะไม่ทิ้งกันบอกว่ารักกันแต่เราทำร้ายกันทีนึงเนี่ย เหมือนคนไม่เคยรักกันเลยเหมือนกับคนที่เหมือนกับ จะฆ่ากันให้ตายไปเลยไม่ให้เหลืออะไรเลยยากที่จะกลับไปนั่นเองครับ ชั้นเจ็ดเหรียญก็ Queen of Pentacles ใบนี้บอกชาวราศีหลายท่านว่าช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคม อี พี หลังเจ็ดเหรียญช่วงนี้ชีวิตของคุณน่าจะอยู่ดีมีสุขอยู่ในที่ของคุณซะ เอาความรักของคุณคืนมาเอาสิ่งดีของคุณคืนมาเพราะเจ็ดเหรียญหมายความว่าคุณเคยเอาสิ่งดีไปให้ใครสักคนนึงแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่าก็อย่าไปอยู่ตรงนั้น ออกมานะครับอยู่ Queen of Pentacles อยู่ที่ของเรา นะครับเก็บเงินเก็บทองเก็บสะสม ชน Queen of Pentacles ไปนี่หมายความว่าชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเนี่ยใครที่อยู่ในกับเหตุการณ์แบบนี้หรือกำลังเจ็บหรือผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ช่วงนี้มีไพ่ Queen of Pentacles หมายความว่าเริ่มเก็บเกี่ยวความรักดีๆเริ่มเก็บเกี่ยวเงินทองมากขึ้นเริ่มมีเงินเหลือขึ้นเริ่มมีชีวิตที่ดีมากขึ้นคุณเริ่มปกป้องตัวเองคุณเริ่มรักตัวเองมากกว่าการเอาความรู้สึกดีๆให้ใครสักคนหนึ่งไปเอาคุณเอาทองเอาคุณค่าให้ใครสักคนหนึ่งไปแต่เขากลับมองว่าเราไม่ดีแต่เขากลับไม่เคยเห็นสิ่งดีๆของเราเลยอะ ฉะนั้นหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับมันเจ็บทุกครั้งที่เรารักใครสักคนเลยสุดท้ายถูกทำร้ายจิตใจแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเราต้องเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว ก็เลยเลือกที่จะเจ็ดเหรียญสองไม้เท้าครับทำนายช่วงนี้ชาวราศีหลายท่านมีการงาน Queen of Pentacles เจ็ดเหรียญไม่ต้องไปทำเอาเงินเอาเงินทองเอาความรู้สึกเอาหัวใจไปให้ใครสักคนหนึ่งแล้วติดลบหรือว่าเหลือศูนย์แล้ว ตอนนี้ Queen of Pentacles กับไพ่สองไม้เท้าหมายความว่าการงานการเงินชีวิตของชาวราศีสิงห์ช่วง อี พี หลังกรกฎาคมเริ่มเจอการงานที่ดีชีวิตที่ดีมีเงินเก็บมากขึ้นมีโชคลาภโชคลาภที่นี้หมายความว่าไม่ใช่เรื่องการถูกหวยอย่างเดียวนะมันหมายถึงการที่ได้รับลาภลอยหรือการที่มีคนอุปถัมภ์ นะครับคนรักเอาสิ่งดีๆมาให้เอาความรักดีๆมาให้อยู่ในที่ที่มันดีและเหมาะสมอยู่ในที่ที่มีแต่คุณคุณค่ามีคนรัก นะครับมากกว่าการที่ไปอยู่ใครสักคนที่จ้องทำร้ายจิตใจคุณไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้วติดลบอยู่แล้วทุกข์อยู่แล้วเสียใจอยู่แล้วถูกทำร้ายจิตใจเนี่ย ก็ตัดซะหลายๆคนพยายามจะอธิบายส่งข้อความกับเขาพยายามบอกเขาตั้งกี่ครั้งแล้ว แต่เขาก็ไม่เลิกทำร้ายจิตใจแต่เขาก็ยังทำร้ายจิตใจแต่เขาก็มองว่าเราเป็นปัญหามองว่าเราไม่ดีแต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเคยรักกันมากแค่ไหนเราเคยมีสิ่งดีเขาเข้าใจเราบ้างจริงๆบ้างหรือเปล่า ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาไพ่ของสามใบนี้ทำนายชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมจนถึงการแนะนำด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือไพ่ของห้าดาบครับเห็นไหมครับคนที่ถือดอกไม้ของคุณเนี่ยคนที่เคยบอกว่ารักคุณน่ะเขาเป็นยังไงบ้างหรอเขาเคยเอาดอกไม้มาให้คุณหมายความว่าเขาเคยบอกว่ารักคุณเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งคุณไม่ทำร้ายคุณ เพราะเขาได้รับความรักของคุณเพราะตอนนั้นเขาต้องการความรักคุณไงครับ แต่พอเขาได้มันไปแล้วอ่ะเขากลับโยนหัวใจของคุณทิ้งเขากลับเอาหัวใจของคุณมองเหมือนกับไม่มีคุณค่ามองกับความรักของคุณไม่มีคุณค่าก็เลือกที่ทำลายมันไปอ่ะไม่ให้เหลือชิ้นดีเลยนะ คนที่เคยรักกันสุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดคนที่คุณไว้ใจนี่เหรอกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายกันกลับกลายเป็นคนที่ฆ่าฉันน่ะ ฉัน Five of Swords หรือไพ่ห้าดาบใบนี้ทำนายว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านครับคุณเหมือนกับไพ่ห้าดาบหมายความว่าต้องเอาหัวใจของคุณไปทุ่มยีไปให้ใครสักคนหนึ่งที่ไม่เห็นคุณค่านะ เขาจ้องทำร้ายคุณเขาทำร้ายคุณเท่าไหร่สุดท้ายความรักที่เขาได้ไปเนี่ยมันมากเกินกว่าที่เขาจะได้จากคนอื่นนะกันสุดท้ายผมเน้นว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาต้องการความรักของคุณเขาจะกลับมาเก็บเกี่ยวแต่มันเสียไปแล้วแต่มันเจ็บไปแล้วแต่คุณไม่กลับไปแล้วนะกันเพราะห้าดาบคือหมายความว่าชาวสิงห์หลายท่านถ้าเกิดใครเลิกราคนรักเนี่ยเกินสามเดือนเกินห้าเดือน คุณตัดสินใจเลยนะว่าใจออกมาจะ move on แล้วเวลารัก ก็รักมาก Queen of Cup โทษนะครับ ต้องหยิบไพ่มือขวานะครับ ถนัดมือขวา ไพ่ Queen of Cups หรือราชินีถือถ้วย เสียแรงที่รัก เสียแรงที่ไว้ใจ ไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอครับ นอกใจ ทำร้ายจิตใจนะครับ เขาทำแบบนี้คุณจะอยู่ยังไง เขาทำแบบนี้เราจะมองหน้าใครได้ ทำไมใจเขาร้ายเหลือเกิน ทำไมเขาถึงใจร้ายขนาดนี้ ทำไมเขาถึงเหมือนกับทำเหมือนคนไม่เคยรักกันเลยใช่ไหมอ่ะ ใช่หลายคนมีไพ่สามใบทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าเวลาคุณรักก็รักหมดทั้งใจ รักหมดทั้งตัว รักหมดทั้งใจทั้งใจอ่ะ กับชีวิตหนึ่งคนนั่นแหละ แต่เวลาเขาทำร้ายกันเนี่ย คุณก็เหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่อยากจะกลับไปติดลบ ไม่อยากจะกลับไปแบบมันจบไปแล้วอะเวลารักก็รักมากนะครับ ยากเกินกว่าที่จะกลับไป ยากเกินกว่าที่จะเจ็บปวดเสียใจอีกนะครับใช่สิ่งเขาทำร้ายคุณไปหรือจบไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเกินสามเดือนถึงห้าเดือนขึ้นไป คุณจะไม่กลับไปแล้ว คุณหลุดพ้นแล้วนะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น หรือควรจะ move on แล้ว แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกิน สามถึงห้า เดือน ยังมีไพ่ของห้าดาบนะ ยังเก็บดอกไม้อยู่ในมือนะ ยังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่า ยังเป็นหัวใจความรักของกันและกันอยู่หรือเปล่า หรือจะทำร้ายกันแบบนี้ หรือจะยอมจบกันไปเลย หรือจะเสียกันไปเลย เพราะ Two of Cups ไพ่ใบต่อมาคือความรักที่คุณสองคนเนี่ย เห็นไหมครับ เคยมีความรักที่จริงใจต่อกัน เคยมีสิ่งนี้ต่อกัน แต่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเริ่มใส่หน้ากาก เริ่มโกหก เริ่มหลอกลวง ผิดสัญญา ผิดคำพูด โดนหลงลืมความรักนะครับ ในเมื่อเขาเต็มอิ่ม ในเมื่อเขามีความรู้สึกดีๆ ในเมื่อเขาใส่ผ้าคลุมไปแล้วอะ ในเมื่อเขาเป็นอีกคนนึงไปแล้วเนี่ย เขากลับมาโทษว่าเราไม่ดี เขากลับมาโทษว่าเราแบบไม่ใช่คนเดิม แต่ใครกันแน่ที่หัวใจเปลี่ยนไปครับ ฉัน Two of Cups ไปนี่หมายความว่าคุณสองคนเปรียบเสมือนกับความรักที่ยังไงก็กลับมา แต่คุณไม่ต้องกลับไปถูกหลอกหรือกลับไปถูกทิ้งหรือกลับไปเจ็บแล้วนะ เพราะสองถ้วยหมายความว่ารักแท้ที่คุณให้เขาไปเนี่ย สุดท้ายเขาจะรู้ตัวแล้วมันคือความจริงใจ แต่เขาจะไม่มีวันได้มันอีกแล้ว เพราะคุณจะเปลี่ยนไปการที่เหมือนกับเปลี่ยนไปแบบไม่ยอมแล้วอะที่จะให้ความรักแบบนั้น คุณจะป้องกันตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่เชื่อใจเขาแล้วนะครับ กับการที่เคยไว้ใจเคยเชื่อใจแค่ครั้งเดียว รักได้คนละครั้ง เชื่อใจได้คนละหนนะนะครับ เชื่อใจได้คนละครั้งอะไรประมาณนี้ รักได้ครั้งละคน เชื่อใจได้คนละครั้ง ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น และ Two of Cups กับไพ่ห้าดาบใบนี้บอกชาวราศีหลายท่านว่าถ้าเกิดใครตัดสินใจ move on หรือเลิกลาคนรักมาเกินห้าเดือนขึ้นไปแล้ว ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น ชีวิต move on แล้วนะ และสองถ้วยหมายความว่ามีโอกาสเจอความรักที่บริสุทธิ์ มีโอกาสเจอความรักที่ไม่ต้องหลอกลวงนะครับ ดีกว่าการกลับไปหาคนที่นั่งอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน คุยกัน มองหน้ากัน สบตากัน จับมือกัน กอดกัน แต่เขากลับไม่สัมผัสได้เลยว่านี่คือความรัก เขากลับสัมผัสได้อย่างเดียวว่าหลอกลวง เขากลับสัมผัสได้อย่างเดียวว่าคือการทำร้ายจิตใจ เขากลับมองว่าเราไม่ดีเป็นปัญหา ฉะนั้นสองถ้วยหมายความว่านั่งอยู่ด้วยกัน รักกัน กอดกัน บอกว่ารักกัน คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ ไพ่ใบต่อมาครับ Six of Pentacles เข้ามาหรือไพ่หกเหรียญ ทำนายว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเนี่ยท่านในคือการแนะนำว่าตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับถูกทำร้าย มองว่าไม่ดี มองว่าเป็นปัญหา หรือมองว่าเราเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนอย่างนี้นะครับ หรือมองว่าเราเนี่ยให้ใครคนสักคนหนึ่งไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าเราอะ หกเหรียญเห็นไหมครับ ออกมาอยู่ในจุดยืนของเราออกมายืนอยู่ที่ของเราอย่างน้อยมันไม่ใช่ที่ของคุณคุณก็ไม่ต้องไปเสียดายอะไรมันหรอกนะ เพราะหกเหรียญหรือ Six of Pentacles ใบนี้หมายความว่าสุดท้ายคนที่รักคุณไปหรือเสียคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเขาจะกลับมารู้สึกเลยว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปมันคือความรักความจริงใจแล้วก็สิ่งดีๆด้วยนะที่คุณเคยช่วยเหลือเขาแต่คุณไม่เคยไปต้องการอะไรได้ได้มาคืนหรอกแต่พอคุณไม่เอามันคืนเนี่ยกลับมีไพ่หกเหรียญครับคุณจะค่อยๆดีขึ้นคุณจะค่อยๆมีความสุขคุณจะค่อยๆเหมือนกับมีชื่อเสียงมีเงินทองไหลมาเทมามีชีวิตที่เริ่มดีขึ้นแต่เขากลับมานั่งแอบมองแอบส่งแต่เขากลับมาตามราวีไม่เลิกกลับมาเสียดายคุณนั่นแหละ ก็ได้ทำนายแบบนี้นะครับว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้เห็นคุณค่าตัวเองเริ่มไม่อยากจะถูกทำร้ายจิตใจออกจากความทุกข์ตัดหัวใจตัดความเสียใจตัดใจ เพราะเหมือนกับเขาทำร้ายจิตใจเราก็ต้องตัดใจเขามองว่าเราไม่ดีมองเป็นตัวปัญหาก็ต้องจากไปก็ต้องหยุดนะครับก็ต้องเหมือนกับหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วแค่นั้นเองอ่ะมันคือการเริ่มมีความสุขเริ่มมีสิ่งดีแค่เนี้ยมันไม่ผิดเลยนะสุดท้ายพอคุณเป็นแบบเนี้ยเขากลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าที่เขาทำร้ายไปมันคือความรักมันคือความคุณค่ามันคือความรู้สึกที่ The High Priestess ครับคือคนที่ยอมแล้วก็รักเขาด้วยหัวใจจริงๆคือเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกันที่หนังสือเล่มเก่าที่เรื่องราวที่ดีๆต่อกันตั้งมากมาย ฉันไพ่ The High Priestess ใบนี้หมายความว่าเราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแต่เขากลับลืมทุกอย่างไปแล้ว กลับมาตอนจบกับเจ็บเสมอ ตอนจบกับเหลือกับแค่คุณที่เจ็บปวดกับกลายเป็นคุณที่กลายเป็นคนผิดกับกลายเป็นคุณต้องเสียใจกับกลายเป็นคุณต้องยอมอยู่แบบนี้เสมอ ซึ่ง The High Priestess หมายความว่าคุณเชื่อนะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้นแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเรารักเขาข้างเดียวแต่กลายเป็นเราที่ร้องไห้เสียใจเจ็บปวดกับความรู้สึกที่เป็น The High Priestess ครับรักเขาด้วยความรู้สึกดีรักเขาด้วยความจริงใจ ยอมให้อภัยเขาเชื่อใจเขา ไว้ใจเขาแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นตัวเลือกสุดท้ายกลับกลายเป็นคนโดนทิ้งสุดท้ายกลับไม่เหลืออะไรเลยกลับกลายเป็นกระดาษที่ว่างเปล่าเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังเปิดหนังสืออยู่เห็นไหมครับ ไม่เหลือเรื่องราวไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนั่นเอง ฉะนั้นนี่คือบทสรุปคำของชาวราศีสิงห์และท่านว่าอย่าอยู่กับใครที่เหมือนกับมองคุณเป็นตัวเลือกหรือ ทำร้ายคุณจนคุณไม่เหลืออะไรนะครับเอาความเจ็บปวดความเสียใจมาให้คุณจนลืมเรื่องราวดีๆแต่อยู่กับเรื่องราวที่มันเหมือนกับ พร้อมเป็นสิ่งดีๆมองเรื่องราวที่เหมือนกับเป็นนิรันดร์อย่างที่เคยเป็นรักแท้ที่คุณควรจะเจอหนังสือเล่มเก่า นะครับหรือการที่เหมือนกับแก้ไขเรื่องราวเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่านั่นเองครับเก็บเรื่องราวความทุกข์ใจเก็บความเสียใจเก็บสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันเป็นบทเรียนให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ต้องเจ็บหรือเสียใจหรือถูกทำร้ายแบบนี้อีกให้คุณโตขึ้นนั่นแหละโดยการไปโฟกัสการงานการเงินโดยการโฟกัสตัวเองว่าอย่าอยู่เป็นตัวเลือกเราไม่ใช่ตัวเลือกเพราะเราเป็นตัวจริงนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีสิงห์หลายท่านว่า follow the white rabbit ครับอะไรก็ตามที่เป็นข้อความดีๆอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่รักแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นความทุกข์ใจความเสียใจเนี่ยคุณอาจจะไม่ยอมต้องการมันอีกต่อไปแล้วเพราะที่ผ่านมาคุณพยายามพูดจาดีๆพยายามคุยกับเขาดีๆพยายามมองหาสิ่งดีๆที่จะไปต่อด้วยกันหรือพยายามมองหาความรักดีๆอย่างที่ผมพูดไปครับแต่สุดท้ายเหมือนกับเราวิ่งตามอยู่ฟาร์มเดียว วิ่งตามอยู่ฝ่ายเดียวขอโทษครับพูดพูดติดไปนิดนึงนะครับขอโทษด้วยนะครับเราอาจจะวิ่งตามสิ่งเหล่านั้นอยู่ฝ่ายเดียวเพราะเราคิดว่าเขาจะดีกับเราสักวันหนึ่งรักกับเขาเสียใจกับเขามาตั้งนานคิดว่าสักวันเขาจะเข้าใจคิดว่าสักวันเขาจะแลเหลียวคิดว่าเขาจะเปลี่ยนมาเห็นใจเราบ้างฉัน follow the white rabbit หมายความว่าตรงไปตามทางที่ดีของเราซะจงไปเหมือนกับเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองอะไรที่มันทุกข์ใจเสียใจอาจจะไม่ต้องส่งไปแล้วฉันสิ่งเหล่านี้คือ follow the white rabbit หมายความว่าถ้าเกิดใครยังรักกันดีกันอยู่ยังเพิ่งเลิกเพิ่งรักกันไปไม่เกิน สามถึงห้า เดือนส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปหาเขาได้หรือแท็กเข้ามาเหมือนกับที่คนหลายๆคนแท็กมาใน TikTok ใน YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับมันอยู่ในทุกข์อ่ะก็ออกมาเถอะมันไม่ใช่ที่ของเราอยู่แล้วเสียใจอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีความสุขอยู่ตรงไหนแล้วเป็นความทุกข์เสียใจหรือว่ามองเป็นของตายมองว่าเราไม่ดีเนี่ยทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ก็ออกมาเถอะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ